ก็สวัสดีครับ ผมช่างวุฒิ อาวุธสยามงานมือครับ งานนี้ลูกค้าก็อยากได้เต็มหลังครับ ลูกค้ามีแบบมานะ และเรื่องราคาได้คุยและเจรจากับลูกค้าไว้นะครับ ว่าจบที่ 6,500 งานนี้ทางทีมช่างก็ได้ทำงานเมื่อวันที่ 30 ธันวา 65 นะครับ งานนี้ก็เป็นงานแบ่งจ่ายครับ 6 รอบ รอบละ 1,000 ครับ รอบสุดท้ายจ่ายจบ ลูกค้าได้ฟิกมานะครับ ว่าอยากได้ background รอบข้างสีแดงครับ พวกใบพัด ส่วนด้านของตัวละครหลักก็ไม่ได้อะไรมากครับ ปัดเงาปัดสีไป ด้านเสื้อของน้องก็เป็นสีชมพูนะครับ และทางด้านทางหน้าอกนะครับ ได้ใส่เป็นมังกรสองฝั่งให้นะครับ เพื่อไม่ให้ดูโล่งเกินไป และเพิ่มความดุเดือดฉูดฉาดขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ ส่วนน้องแมวได้ใส่เป็นสีน้ำตาลครับ ทางทีมช่างก็ได้ใส่ภาษาจีนที่น้องลีโอถืออยู่นะครับ แปลว่าร่ำรวยครับ งานนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนและสนับสนุนกัน ก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยคิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วกันนะครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย